สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ทนะครับผมเกษตรคนรักรถนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ดูแลบำรุงรักษารถยนต์นะครับผมครับเพื่อนๆครับผมอาจจะมีหลายๆท่านนะครับผมเกิดปัญหาด้านรอยขีดข่วนของสีรถยนต์นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ บนพื้นผิวของรถยนต์ของเรานะครับจะมีรอยขนแมวเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับหรือว่าเป็นรอยขนเล็กๆนะครับเพื่อนๆครับ ก็ให้เราสังเกตดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นรอยขนแมวแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆมองเห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นรอยยาวมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเพื่อนๆครับเวลาที่เรา ล้างรถเสร็จนะครับผมหรือว่าเราใช้ผ้าล้างรถนะครับเพื่อนๆครับผ้าล้างรถที่ไม่สะอาดนะครับหรือว่าวัสดุที่เราใช้นะครับ มันไปติดเศษฝุ่นนะครับเพื่อนๆครับ นั่นแหละครับคือปัญหาเลยนะครับเพื่อนๆครับ ให้เราเลือกผ้าที่สะอาดที่สุดนะครับผมแล้วก็เลือกผ้าที่เหมาะสมกับการล้างรถนะครับเพื่อนๆครับ เราไปดูข้อหนึ่งกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ การเลือกใช้ผ้าเช็ดรถนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับเพราะเป็นสิ่งที่สัมผัสกับพื้นผิวรถของเราโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราควรเลือกใช้ผ้าหรือฟองน้ำ ที่สะอาดนุ่มไม่หยาบกระด้างหรือมีฝุ่นเกาะติดอยู่นะครับเพราะฝุ่นเหล่านี้นะครับมันจะทำให้รถของเรานะครับเกิดรอยขนแมวนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ล้างรถแล้วนะครับให้ใช้ผ้าซับน้ำออกจากพื้นผิวรถของเรานะครับให้เช็ดเบาๆนะครับห้ามเอาไม้ปัดขนไก่ไปปัดฝุ่นนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ผ้าเช็ดรถที่ผลิตมาเพื่อเช็ดรถเท่านั้นนะครับ ห้ามนำเสื้อผ้าเก่าๆนะครับหรือว่าผ้าขี้ริ้วนะครับอาจจะมีกระดุมนะครับตะเข็บซิปนะครับอาจจะไปบังเอิญโดนผิวรถของเราก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ เราไปดูข้อ2กันครับเพื่อนๆครับ ข้อ2นี้นะครับการที่เราเคลือบแว็กหรือว่าพวกน้ำยาต่างๆนะครับที่เราใช้ในการเคลือบสีรถเป็นประจำนะครับสามารถช่วยเพิ่มความหนาและก็ป้องกันการเกิดรอยขนแมวได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆครับ เราไปดูข้อ3กันครับเพื่อนๆครับการเคลือบแก้วนะครับช่วยป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยหรือว่าขนแมวได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราเช็ดรถนะครับล้างรถเสร็จเราเช็ดรถกับผ้าชนิดไหนนะครับหรือว่าฟองน้ำมีขี้ฝุ่นไหมนะครับเพื่อนๆครับเราต้องหมั่นเคลือบบ่อยๆนะครับเพื่อป้องกันริ้วรอยไม่ให้เกิดขนแมวได้นะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้เรามาดูข้อ 4 ข้อสุดท้ายกันครับเพื่อนๆครับ ถ้าหากเกิดรอยขนแมวแล้วนะครับเราจะแก้ไขด้วยการขัดสีรถนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับมีวิธีหลายแบบให้เราเลือกนะครับเพื่อนๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของรอยขนแมวด้วยนะครับว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับอีกทั้งความชำนาญของช่างยนต์ด้วยนะครับที่ทำให้เรานะครับถ้าเป็นรอยบางๆนะครับให้เราใช้น้ำยาทั่วไปนะครับตามร้านค้านะครับผมที่เอาไว้ขัดสีรถโดยเฉพาะนะครับหรือว่าตามห้างต่างๆนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับประมาณ100 200นะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้พอเราได้น้ำยามาแล้วนะครับเราก็ทำการขัดด้วยตัวเองได้เลยนะครับดูให้ดีนะครับว่าน้ำยาที่เราได้มาได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับควรศึกษาน้ำยาให้ดีนะครับถ้าเราใช้ผิดวิธี รถของเราอาจจะสีพังก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็นะครับ ห้ามใช้น้ำยาล้างจานและก็ผงซักฟอกโดยเด็ดขาดนะครับเพราะมันจะไปทำลายแลกเกอร์ก่อให้เกิดรอยขนแมวในอนาคตนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ แนะนำอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงแมวนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อผ้าคลุมรถไปไว้นะครับเผื่อว่านะครับแมวจะได้ไม่ต้องขึ้นไปคุ้ยบนกระโปรงรถของเรานะครับแล้วก็ทำรอยขนแมวไว้นะครับเพื่อนๆครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับทั้ง4ข้อนะครับถ้าทำตามที่ผมแนะนำไว้เบื้องต้นนี้นะครับ รถของคุณนะครับน่าจะหายห่วงเรื่องรอยขนแมวนะครับที่พบเห็นบ่อยๆนะครับบนพื้นผิวรถยนต์ของเรานะครับปัญหาที่เกิดยาวนานมากๆเลยยังไงก็ลองทำดูนะครับได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผมจะอ่านทุกเม้นต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับผมที่กำลังซื้อรถมาใหม่นะครับผมแล้วก็กลัวรถจะเป็นรอยขนแมวนะครับเพื่อนๆครับ ก็มีวิธีดังกล่าวมาแนะนำนะครับเพื่อนๆครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับผมแล้วก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ